วันนี้แฟนบอลไทยไม่มีเหงาเหมือนเดิมนะครับยังมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันนะฮะจริงๆมีซีเกมด้วยนะครับแต่ว่าฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยชิงเหรียญทองแดงพบกับอินโดนีเซียซึ่งเกมแรกเนี่ยเราถล่มมา 8-0 ก็ค่อนข้างที่จะห่างเยอะก็ไปวิจารณ์กันแล้วกันนะครับรอดูก็แล้วกันตามเชียร์กันแล้วกันเตะกันตั้งแต่บ่าย 3:30ไปละนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเหรียญทองแดงของทีมฟุตบอลหญิงไทยนะครับส่วนหนึ่งทีมที่ต้องเชียร์วันนี้ก็คือ True Bangkok United ครับในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหรือว่า Shopee Cup นะฮะสถานการณ์ของ Bangkok United เนี่ยยังต้องลุ้นหนักเลยในการลุ้นเข้ารอบนะครับวันนี้แบงค็อกจะเล่นในบ้านนะครับพบกับนัมดินจากเวียดนามครับ1 ทุ่มตรงที่สนาม True BG Stadium ก็มีการถ่ายทอดสดโอ้น่าจะ True Vision ก็น่าจะมีนะครับ YouTube Channel ของ BG ด้วยนะครับรอลุ้นรอเชียร์ก็แล้วกันนะครับสถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับจ่าฝูงเนี่ยเป็นทางด้านของยะโฮเดลูทักซิมมีอยู่7คะแนนนะครับส่วนนัมดินเนี่ยมีอยู่6คะแนนนะครับพวกเขาเนี่ยชนะมาใน2เกมแรกนะครับด้วยการที่เล่นในบ้านนะครับเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาเอาชนะสวายเลียงจากกัมพูชา 2-1 แล้วก็บุกไปถล่มฉานยูไนเต็ดจากเมียนมาไป 3-0 ส่วนแบงค็อกยูไนเต็ดเพิ่งเตะไป 2 เกมนะครับนัดแรกบุกไปแพ้ยาโฮดารูทักซิมนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านเสมอไลออนซิตี้เซเลอร์ก็มีอยู่เพียงแค่1แต้มถ้าอยากเข้ารอบวันนี้จำเป็นที่ต้องมี3คะแนนนะครับซึ่งสถานการณ์ของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดช่วงนี้เป็นช่วงขาลงครับไม่ชนะในทุกรายการ6เกมติดแล้วนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับเกมล่าสุดในไทยลีกเนี่ยก็บุกไปแพ้อยุธยายูไนเต็ดนะครับ1-3 AFC แชมเปี้ยนลีกก็ บุกไปแพ้เปอร์ซิบบันดุงนะครับช้อปปี้คัพเกมแรกก็เสมอไลออนซิตี้เซเลอร์นะครับแล้วก็ในไทยลีกก็เสมออีกเรียกว่าเป็นช่วงที่ไม่ดีของแบงค็อกนะครับยังไงก็ตามแต่วันนี้โค้ชแบนต้องพยายามพาทีมกลับมาชนะให้ได้นะครับซึ่งตัวผู้เล่นก็จะมีปัญหาคนที่เจ็บก็คือคนเดิมครับลีเซโลซิปโควิดมูเซนอากาซานีก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยอยู่กันครบแล้วนะครับไล่ตั้งแต่ประตูกำพลปฐมมหากุลนะครับคู่เซนเตอร์เอเวอร์ตันกอนคายเวสกับฟิลิปไมอาร์ตรงกลางก็มีทั้งวีระเทพป้อมปานปกเกล้าอนันต์ธิริพันธ์พ่วงจันทร์แนวรุกเนี่ยก็ต้องเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับนักเตะต่างชาติอย่างเซยะคุโนริมีเคียวกะนะครับแล้วก็มีอัลฮาฟนะครับมีลูก้าอะไรพวกเนี้ยวันนี้เต็มพิกัดแน่เจอกันนำดินที่ก็ค่อนข้างโหดนะครับพวกเขาล่าสุดเนี่ยเล่น AFC Champions League ถล่มอีสเทิร์นจากฮ่องกงไปถึง 9-0 นะครับแต่ว่าไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบเพราะประตูได้เสียนะแพ้ราชบุรีนะครับส่วนในทัวร์นาเมนต์ช้อปปี้คัพเนี่ยก็ยิงไปละ5ลูกนะครับเหมือนซวนเซินนะครับนักเตะกองหน้าโอนสัญชาติทีมชาติเวียดนามก็จะเป็นตัวทีเด็ดของนำดินนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่งานง่ายของแบงค็อกยูไนเต็ดแน่นอนนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าเจอกันในบ้านเราเนี่ยเจอในเมืองไทยเนี่ยแบงค็อกก็ยังมีภาษีดีกว่าด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นด้วยนะครับไม่ชนะมาถึง6เกมแล้ววันนี้มันจำเป็นที่ต้องปลดล็อกตัวผู้เล่นก็ถือว่าโอเคสู้ได้นะครับอยู่ที่ว่าจะจบแม่นหรือเปล่าแล้วก็ไม่เสียง่ายนะครับซึ่งคิดว่าวันนี้แบงค็อกน่าจะแก้ตัวได้แล้วล่ะฟันธงว่าแบงค็อกจะเฉือนชนะนำดินแบบสุดมันก็แล้วกันนะครับหีบจับหน่อยแต่ว่าสกอร์น่าจะมี 1-0 2-1 3-2 อะไรประมาณนี้คือน่าจะเฉือนไม่เกินลูกนะครับถ้าเกินลูกนี่ถือว่า top form มากๆแต่ที่สุดแล้วไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรแบงค็อกจะมี3คะแนนในเกมนี้ฟันธงแข้งเทพมีเฮกับช้อปปี้คัพค่ำนี้ครับ